อ่ะเทเทเท สองถ้วย อยู่สองหน้าหลานได้มื้อนี้นะ สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอน บ่ายพี่น้อง อาสิมากินก๋วยเตี๋ยวจ้า ซื้อก๋วยเตี๋ยวในบ้านแล้วเนาะ ถุงละ20 บาทเฟือนี่ อาสิมากินกับสบุน สวัสดีสบุน
เบ
แกเป็นเยอะ เบิ้งสิแกนี่ ได้เยอะ เบิ้ง
ได้นะ
ซื้อมาสองถุงพี่น้อง อยู่สองหน้าหลาน ก็ไปทำบุญเบิด ทำบุญเก้าวัด
เพื่อมาขับ
คำพุ่นละ
เพื่อมา
ว้าว เอ้า ถ้วย20 บาทพี่น้อง20 บาทก็ซ้ำ20 บาทเลยเนาะ มีลูกชิ้นสามตอน สามลูก ปรุงเด้อ แล้วให้มาปรุงเองบ่เฮ้ย
เฮาข่อยได้เจ้าถูกบ่าวปรุงเนาะข่อยให้เราแบ่งกัน
ปกติเราสิปรุงให้ เป็นหาปรุงให้บ่
ใช่ดูนะ
ใส่โลนะเอา โอ้เสียดายซอสเด้ เอาไปไว้อีก บ่าวออดเพิ่นกินแล้วแหล้วพี่น้อง กัดโลดอันน้ำส้ม ใส่เอามะพริกนะใส่ทำไมลองเผ็ดเด้อ นี่น้ำตาล ชอบหวานก็ใส่หวานนะสบุน เสียดายซีอิ๊ว อันนี้น้ำใสพี่น้องที่เป็นน้ำใส มีน้ำตกน้ำใสเนาะ บ่มีตอนซี้น บ่มีหยังดอกพี่น้อง 20 บาทเนาะ จะชิมดูพอดีเยอะ เห็นไหม นี่ใส่สอง มีกะปิด้วยพี่น้อง ป๊าด บักเผ็ด ก็ไฮไลท์เนาะ บักเผ็ดเนาะ ถั่วบักใหญ่ กินสองเฒ่า สองหลาน อีแม่กินข้าวอยู่เที่ยงครึ่งพุ้น มีสล็อตบ่ได้ขึ้น อ้าว มีลูกชิ้น ลูกชิ้นสามลูก การหมักเผ็ด แล้วบ่ใส่ถั่วดินให้เนาะเฮ้ย
บ่มีอยู่แล้ว
บ่มีบ่
บ่มีตัวเราจะใส่
เราลืมบ่เนี่ย
บ่มี บ่มี
หอมเจียวกับบ่มีเลย
หอมเจียว มันจะบ่มี มันซิมมึงดู สลอยปรุง สบายดีพี่น้อง
มากินนำกัน
กินข้าวอิ่มแล้ว ก็เลยบ่ได้กินนำสลอย
เอาแต่ซองถุง กินกันเอา
ชิมก่อน เผ็ด
เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
เผ็ดหน่อยหนึ่ง โอ้ ปรุงแซ่บบ่เว้ย
แทบจะไม่ได้ใส่เลยนะ ใส่แต่น้ำตาลน้ำส้ม แซ่บบ่
อะไรปรุงของเราจ้ะ
ก็น้ำตาลเราใส่เอง จะใส่อยู่น้ำตาลใช่ไหม
ใช่
ใส่บ่
มันใส่ได้
นี่แหละแซ่บ
มื้อหน้าสิเฮ็ดเฝอให้กินเนาะ เวลาต้มแต่ข้าวเปียกกินพี่น้อง มันง่ายดี
ข้าวเปียกก็แซ่บเหมือนกัน
เฝอต้องต้มกระดูกงัว กระดูกโคยมันอะ มันต้ม
คันเพิ่น อันกระดูกงัวน่ะแซ่บ มัน
มันนัว มันนัว เฝองัว อยู่บ้านสาวลอยน่ะ ในเมืองแพงสุดน่ะ ถ้วยละ 30 เนาะเฮ้ย
แม่น
30 พัน
ประมาณถ้วยละ 50 บาทนี่แหละ ถ้วยละ 40 50 บาทนี่แหละพี่น้อง
คือตอนหลายแฮง ตอนนี้หลายแฮง
อิ่มเลยพี่น้อง มาซิมสาวหลอยสิ
มาซิมข่อยว่า กินสองร้านเฮา คนยี่ๆ อยู่เลยตอนนี้ ไปสิเด้อ
ขายต่อให้ซะนะ
ไปใส่ ฮะ
เท่าไหร่
เออเถอะ
นี่ไง จะเอาอันนั้นมาส่งไป
จะหูบ่สะบุญ
ขายต่อซะ นั่นน่ะนะ คือในมือนะ
ตัวข้างหม้อไว้
เจ้ายังจะตกเถอะมึงยังใช่
ข้างหม้อไว้มันลืม
มีเวลาเลาะซะก่อน บ้า
เผ็ดขนาดเบิดบักพริกเคิ่งหมาก
กันเลาะ
หมากเคิ่ง
แม่นบ่ คือนะ
โอ้ บ่ได้คือดอก
พริกหมากเคิ่งพี่น้องเอ้ย
เอา
แซ่บเยอะ นี่ใส่น้ำ
ข้าวตำแต่หมูเนาะ
โอ้ สันสิบ่มีเวลาว่ะ มันก็มี
ไปใส่กับแป๊บเดียวก็มา เจอหมูข้ามไปได้เว้ย
คนขี้คร้านเนี่ย หาแนวอ้าง
เมียขาดผัวบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่นพี่น้อง ผัวน่ะขาดเมียบ่ได้
แม่เฒ่าว่าเออ
เนาะ สะบุญแม่นเยอะ มันขาดทางบ่ได้แม่นเยอะ
สรุปมันจักสิตู้ใส่ไผ
ได้เจอเจ้านะ
จะคิดแต่ว่าไผพี่น้องเอ้ย
ขนาดบ่พาเมือบ้านก็บ่เมือเนาะ สะบุญเนาะ
เมียขาดผัวบ่ได้นะ สิเมือบ้านก็ สิเมือก็คิดฮอดเมีย เมียคิดฮอดผัวอย่างนี้แหละ
ลองไปเบิ่งแน่เนาะ สะบุญ เครื่องปรุงได้หลายแฮงมื้อนี้พี่น้อง จักละรูปหรือละได้ ซอสหยังกะ มาชิดมาจนสิเบิดขวดผู้ประจำพุ้น
เมื่อวานนี้ 12 ตัวนะ
บ่
นี่ของเขา
บ่ต้องถิ่มเนาะ เอาไว้ปรุงเทื่อหน้า บัดทาน
ความแล้ว
ข้าวต้มข้าวเปียกต้มเฟอกิน
เอาปิ้งนะ
ใส่ตู้เย็นไว้ บ่ได้เสียเลย เสียแต่น้ำส้มมันสลอยกัดก้นมัน
แซ่บอยู่ไหมครับ
แซ่บ มาลาเอาเงินให้บ่ เอามาลาเอาเงินให้บ่ เงินใช่จ้ะ
เงินข่อยแล้ว
ทวงเงินเดือนพี่น้องเอ้ย จ่มว่าบ่ได้เงินเดือน เอาให้เพิ่นให้ละ ให้เพิ่น 500 บาท เป็นขวัญถุง
มื้อเช้านี่ก็จ่ายอันนั้นเด้ ค่าซักยาหมูอีกเด้ ก็จ่ายไป
เท่าไหร่
80 บาท
มันได้ในกระเป๋า
มันอยู่ในกระเป๋านี่นะเงิน
หมูกับมันอยากล้างพี่น้อง มันไข้ มีแต่ฉีดยา โตหนึ่งนั่นเป็น 10 เข็มแล้ว 3 เดือนมานี่นะ
ตัวหนึ่ง
โทษ
10 อะ อยู่ได้ย้อนยา
ไข้แล้วก็เป็นปอด ไข้เป็นปอด เลี้ยงยากหน้าฝน เฮาก็มีประสบการณ์แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาเลี้ยงแล้วป่านเฮาก็ฮู้แล้วว่าเป็นจังไดเลี้ยงยามใดจังสิได้เงิน คุณยามนี่น่ะผู้ใดวิทย์ก็วิทย์ผู้ใดบ่วิทย์ก็คือสลอยแหละ
แล้วแต่ดวงพี่น้องเอ้ย
มันเป็นไข้ แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนา
แม่น เฮ็ดหยังคือกัน
สลอยเลี้ยงรุ่นทำอิฐนะตอนค้ายหวดก่อนนะ สลอยเลี้ยงยามแล้งอันนั้นเนาะ มันถึกยามหนาว หมูน่ะบ่ได้เป็นหยังเลยแหละพี่น้องบ่ได้เจ็บท้องเจ็บท้องอะเจ็บอยู่แต่บ่พอได้ซักบ่ได้เป็นไข้ใด
บ่เป็นจักเทื่อเลย
บ่ได้เป็นจักเทื่อบ่ได้เป็นจักโตเลย
เลี้ยงง่ายแฮงตัวนั้น
เลี้ยงง่ายแฮงแล้วก็สลอยมีแต่ซักอัน ถ่ายท้องกับวิตามินเท่านั้น รุ่นนี้มันจะเป็นปอด เที่ยวซักแต่ยา มันอากาศเย็น คอกเขาจึงบ่ได้ล้างแต่ขี้มันออก เบิดจะเบิดอยู่จะ แซ่บบ่ น้ำจะเผ็ดเยอะ
เราบ่ได้ใส่พริก
เอาไปเกลือมา
ข้อยขี่รถมา ไปซื้ออันเพิ่นสลอยพี่น้องมาแล้วผัด เอ้าอยากอยู่บ่วะ
อยากจะบอก
มาแล้วเลยซื้อมาให้แต่สองคนนี่แหละ แล้วผัดจักคิดซ้อนให้เพราะว่าอยากฟาดไปซื้ออยู่นำมันน้องเจเจี๊ยบบ้าคือคิดฮอดเพอเราวะ
เจ้าน่ะสิไปนะ
บ่อยู่ดีๆก็ รู้สึกว่าเออคืออยากกินเพอเราอะ อยากกินเพออันน้ำตกเพิ่นนะ
เอื้อจะเจี๊ยบปะบัว
เอื้อยบ่
มันน้อง
เออเอื้อยเพิ่นเนาะ
ถ้าบ่ได้ไปซื้อตะโดดแล้ว
เออเราไปกินข้าวนั่นแล้วแต่งเฮิงนั่นแหละ
บ่ค่อยได้กินเฟอโดนๆ
เลยคิดว่าเอ้าเนาะอยู่ดีๆคืออยากเพอเพิ่นวะ
จะเอาเข้าตู้ไว้ได้นี่นะอ้าโธ่ ใส่ฮอตเทอหนาพวกหลายๆนึง พี่น้องจ้าเดโมนี่สไลด์สิคอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะกินกันช่องหน้าร้านเนาะไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
สบายดี
ฝนกะสิมาแน่บ่มาแน่อยู่